ต่อไปนะครับเราจะมาดูเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ใช้ในงาน นะครับ การต่อและพันสายไฟนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบที่ 1 หรือรูปแบบที่2นะครับ ตามที่แจ้งไว้นะครับ รูปแบบที่ 1 ก็คือ การต่อและพันสายไฟแบบหางเปียนะครับ ซึ่งนะครับการต่อและพันสายไฟหางเปียนี้นะครับ นิยมใช้กันมาโดยตลอดนะครับ และอันที่2นะครับการต่อและพันสายไฟแบบตัว T นะครับ ซึ่งแบบนี้ก็เป็นการต่อแบบจ้ำสายไฟนะครับ เราต้องการพ่วงสายไฟออกมาต่างๆนะครับ ซึ่งมีอุปกรณ์นะครับหลักๆนะครับ อันนี้คีมผมเอามาให้ดูนะครับ คีมก็หลักๆ อย่างที่หนึ่งเลยนะครับ เราใช้สายไฟนะครับ สายไฟชนิดแข็งนะครับ หรือ VAF นะครับ ขนาดนะครับขนาด2คูณ 1.5 นะครับ2คูณ 1.5 นะครับ หรืออาจจะเป็น2คูณ1ก็ได้นะครับ2นะครับ2ในที่นี้หมายถึงเป็นสายไฟแบบ2เส้นนะครับ ด้านในมีอยู่2เส้นนะครับ คูณด้วย 1.5 1.5 ก็คือความโตของสายไฟด้านในนะครับ เท่ากับ 1.5 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งสายไฟก็ที่เราใช้มีอยู่2แบบด้วยกันนะครับ ก็คือสายชนิด แข็งนะครับ และก็สายไฟชนิดอ่อนนะครับ สายไฟชนิดอ่อน นะครับ นี่นะครับเขาเรียกสายไฟชนิดอ่อน ซึ่งในสายไฟชนิดอ่อนก็จะมีสายไฟเส้นเล็กๆ อยู่หลายๆเส้นนะครับ ซึ่ง ขนาดความโตนะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ นี่นะครับขนาดความโตก็คือ2คูณ 2.5 นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับ ก็เหมือนกัน2เส้นนะครับ มี2เส้น นะครับ ความโตก็ขนาด 2.5 นะครับข้างในนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสายเส้นอ่อนก็จะมีสายเล็กๆ อยู่หลายสายนะครับ แบบนี้นะครับ นะแต่วันนี้เรามาปฏิบัติกันนะครับ ก็จะเป็นสายไฟชนิดแข็งนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็คือสายไฟชนิดแข็ง จะเป็น2คูณ 1.5 2คูณ 2.5 หรือ2คูณ1ก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับ แต่อันนี้ของเราพอดี มีเบิกสายไฟมาได้ขนาด2คูณ 1.5 นะครับ เราก็เลยต้องเรียน2คูณ 1.5 นะครับ ต่อมาที่2มีคัตเตอร์นะครับ มีคัตเตอร์นะครับที่เราเห็นนะครับ เมื่อเราเปิดใช้งานนะครับ เราก็เปิดออกไปนะครับ แล้วก็ล็อกใช้งานนะครับ ล็อก นะครับ นี่แหละความถนัดนะครับ จะเปิดมากเปิดน้อยได้หมดนะครับ แล้วก็ล็อกนะครับทำการล็อก นะครับ เมื่อเลิกใช้แล้วนะครับ ก็ต้องเก็บ นะครับ เก็บไปไม่ให้ดีนะครับ อาจจะเกิดอุบัติเหตุเกิดอันตรายได้นะครับ เวลาเราปฏิบัติงานอยู่นะครับ อาจจะมือไปโดนแล้วก็ทำให้คมมีดบาดเราเป็นแผลได้นะครับ หรือนะครับขณะปฏิบัติงานนะครับ อาจจะมีการพลาดนะครับ อาจจะ ฉลับนะครับฉลับหรือมีการผิดเพี้ยนจากแนวที่เรากรีดนะครับ กรีดข้อมือเราได้นะครับ นะครับต่อมาอันที่3นะครับคีมนะครับก็จะใช้คีมปาก แบนนะครับปากแบนหรือคีมช่างทั่วไปก็ได้นะครับเป็นคีมปากแบน นะครับอันนี้ผมเอามาให้ดูเผื่อไว้นะครับอันนี้เป็นคีมปากจิ้งจกนะครับบางคนเขาก็เรียกคีมปากแหลมนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนตัดนะครับเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันส่วนตัดนะครับอย่างหนึ่งที่จะแนะนำนะครับอันนี้เป็นคีมตัดนะครับเอาไว้ตัดแต่งก็ได้นะครับส่วนใหญ่จะใช้ตัดแล้วก็ปอกสายไฟได้นะครับ เขาเรียกคีมปากนกแก้วนะครับ ส่วนใหญ่เราก็แค่คร่าวๆนะครับคร่าวๆเอาแค่3อย่างนี้พอนะครับในการปฏิบัติงานนะครับซึ่งการปฏิบัติงานนะครับเดี๋ยวก็จะดำเนินการต่อไปนะครับให้เราเรียนรู้หนึ่งก็คือสายไฟนะครับสายไฟชนิดแข็งนะครับที่เราจะเอามาต่อนะครับวงจรนะครับมีอยู่โทษทีนะครับเป็นการต่อและพันสายไฟนะครับแบบหางเปีย1อันนะครับแล้วก็แบบตัวที1อันนะครับเราค่อยๆทำไปทีละอันนะครับอันที่2มีคัตเตอร์อันที่3ก็คือคีมนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้และก็รู้จักสิ่งต่างๆนะครับนะเป็นพื้นฐานนะครับเป็นพื้นฐานของงานช่าง นะหนึ่งก็คือเครื่องมือ สองก็คืออุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ นะครับในการปฏิบัติงานนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลงมือกันนะครับลงมือกันว่าการต่อและพันสายไฟนะครับแบบหางเปีย ต้องทำอย่างไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องเรียนรู้แล้วก็ค่อยปฏิบัติตามนะครับอย่าเร่งรีบนะครับเพราะเร่งรีบมันอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลงมือกันนะครับ ต่อมานะครับสำหรับการลงมือปฏิบัตินะครับในการปอกสายไฟนะครับเวลาเราปอกนะครับเราจะพยายามกรีดนะครับกรีดเบาๆนะครับ กึ่งกลางนะครับของสายไฟนะครับกรีดไปจนสุดนะครับช่วงสุดนะครับเราอาจจะต้องกดนะครับให้มันทะลุนะครับคราวนี้การทำงานนะครับวิธีการทำงานที่ถูกต้องก็คือวางกับพื้นโต๊ะนะครับวางกับพื้นโต๊ะนะครับวางกับพื้นโต๊ะให้เรียบร้อยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับจับให้มั่นคงนะครับจะใช้กี่นิ้วก็ได้นะครับ ก็ดูตามตัวอย่างนะครับจะอันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะครับก็ใช้ประมาณ3นิ้วกรีดนะครับกึ่งกลาง นะครับค่อยๆกรีดบางๆไปอย่างนี้นะครับกรีดบางๆให้เป็นรอยไปไม่ต้องกดให้ลึกลงไปนะครับเดี๋ยวจะถูกปลายสายไฟเมื่อถึงครึ่งหนึ่งนะครับก็เปลี่ยนทิศทางของนิ้วเรา ก็กรีดไปเหมือนเดิมนะครับกรีดไปเหมือนเดิมค่อยๆกรีดไปไม่ต้องรีบร้อนนะครับเพราะว่าพวกนี้อันตราย เมื่อถึงปลายสายอีกด้านหนึ่งนะครับเริ่มจากด้านหนึ่งไปสู่อีกด้านหนึ่งนะครับ เราก็ทำการจดมีดนะครับกดมีดลงไปให้ลึกเลยนะครับ กดมีดลงไปลักษณะแบบนี้นะครับโดยการโยกให้มันได้กึ่งกลางนะครับมันจะได้ไม่โดน ด้านใดด้านหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ มันจะไม่โดนด้านใดด้านหนึ่งนะครับ มีดเราก็ทะลุมาด้านนี้แล้วนะครับ แล้วเราก็เฉือนนะครับเฉือนให้มันขาด นะครับ ในลักษณะแบบนี้ นะครับเสร็จแล้วก็เก็บใบมีดนะครับเก็บใบมีดให้เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุในการปฏิบัติงานเสร็จแล้วนะครับชิ้นงานเราจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเห็นไหมครับเราสามารถแกะได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นรอยเห็นไหมครับร่องรอยที่เรากรีดบางๆไปนะครับอย่ากรีดแรงมากนะครับทำลึกลงไป เส้นด้านในเลยจะเกิดการเสียหายได้นะครับ เวลาเราต่อวงจรไฟจริงๆ อาจจะทำให้ไฟช็อตไฟดูดไฟรั่วได้นะครับ เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับที่เขาบอกว่าไฟฟ้าลัดวงจรนี่แหละมาจากสาเหตุของความมักง่ายนะครับของช่าง ของคนปฏิบัติงานนะครับ ซึ่งมีความมักง่ายแตกต่างกัน เราเรียนรู้แล้วเราก็เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ เราอาจจะไม่ได้ลงมือทำเอง เราก็ไปสามารถไปทดสอบได้นะครับ สมมติช่างผู้รับเหมาเขาทำไฟบ้านให้เรานะครับ ช่วงที่เขาต่อเสร็จแล้วเราก็ไปแอบดูได้ไปขอดูได้นะครับ ว่าเขาพันและต่อสายไฟแบบไหนนะครับ ซึ่งวิธีการที่ถูกที่สุดก็คือการพันมากกว่า 5 เกลียวขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเวลากระแสเกิดการเหนี่ยวนำเกิดการไหลผ่านนะครับ มันก็จะทำให้กระแสไหลผ่านได้สะดวก แต่ถ้าเราพันน้อยเกินไปนะครับ น้อยเกินไปมันก็จะเกิดการเหนี่ยวนำนะครับ ที่เยอะเกิดความร้อนนะครับ แล้วก็เกิดการไหม้นะครับของสายตัวหุ้มสายไฟเหล่านี้นะครับมาดูนะครับค่อยๆแกะนะครับ เมื่อเรากรีดแล้วนะครับ ตรงนี้มันก็จะค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ มันจะง่าย นะครับ ค่อยๆค่อยไปเรื่อยๆนะครับนี่ เมื่อสักพักพอมันได้ที่นะครับ เราก็ยกไส้ในนะครับไส้ใน ออกมาแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่ นะครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับทำให้มันดีทำไมถึงไม่ให้กดแรงนะครับ มันจะไปบาดสายไฟข้างในนะครับ เกิดความเสียหายนะครับเกิดอันตราย เราก็ค่อยๆดึงลูดไปนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเรากรีดเป็นรอยแล้วมันจะง่ายนะครับ ค่อยๆลูดไปเรื่อยๆนะครับลูดไปเรื่อยๆ จนสุดนะครับ จนสุดนะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้ อันนี้นะครับ เราก็เก็บไว้นะครับ ก่อนที่เราจะไปทิ้งขยะเราก็เก็บไว้บนโต๊ะงานเรานะครับ เพื่อความสะดวกเพื่อความสบายนะครับ แล้วก็ไม่ รกที่ปฏิบัติงานนะครับ ไม่เลอะไม่เป็นสิ่งสกปรกนะครับ ออกมาแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้ เราก็จะได้สายไฟด้านใน2เส้นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นใครยังไม่เรียบร้อยนะครับ ค่อยๆทำนะครับ ถ้ามันคดมันงอนะครับ เราดึงมาแล้วมันคดงอแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้เราก็พยายามจัดนะครับ ให้มันตรงนะครับ ให้มันตรง นะครับ นี่นะครับ ค่อยรีดนะครับ ใช้มือรีดนะครับ รีดให้มันตรง นะครับ เมื่อได้2เส้นแล้วนะครับ รอนะครับ รอแนวปฏิบัติขั้นต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องปฏิบัติเป็นขั้นเป็นตอนไปนะครับ อย่ารีบร้อนนะครับ ถ้ารีบร้อนมาเวลามันพลาดแล้ว มันเอามาแก้ไขแล้วมันจะไม่สวยงามนะครับ แล้วมันจะไม่เรียบร้อย หรือมันจะไม่แน่นนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ รอนะครับ ใครยังไม่เสร็จนะครับ นักเรียนคนใดยังทำไม่เสร็จทำต่อไปครับ ใครเสร็จแล้วรอนะครับ ถ้ามันคดก็ดัดให้มันสวยๆงามๆนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปดำเนินการ นะครับ ต่อและพันสายไฟใบงานแรกนะครับ ก็คือหางเปียนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบร้อนนะครับทำให้มันสวยทำให้มันดีนะครับทำให้มันชัดเจนนะครับ ถ้าพลาดมาเห็นไหมครับ นักรบย่อมมีบาดแผลนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ อันนี้มาจากงานอื่นนะครับ พอดีไป ดูงานนะครับ ไปดูงานมา แล้วก็ไม่รู้ไป นะครับ ไปโดนอะไรมานะครับ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นทุกเวลาบางทีเรารู้ เราไม่รู้นะครับ อย่างนี้ก็ไม่รู้นะครับ น่าจะไป นะครับ ไปหมุนพัดลมให้เขานะครับ แล้วน่าจะถูก ใบพัดลมบาดเอานะครับ คมของใบพัดลมก็มีนะครับ เหมือนกันนะครับ เหมือนกันกับมีด นะครับ โอเคนะครับ นักเรียนครูจะรอนะครับครูจะรอให้นักเรียนปอกสายไฟอะไรลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนเปลือกหุ้มก็เก็บไว้บนโต๊ะนะครับ บนโต๊ะงานเรานะครับ เดี๋ยวไปทิ้งพร้อมกันนะครับ ทิ้งในถังขยะพร้อมกันนะครับ ฝึกวินัย ฝึกความรับผิดชอบนะครับ แล้วก็ทำงานเชิงระบบนะครับ ไปทีละขั้นตอนอย่างช้าๆ เพื่อความปลอดภัยและความถูกต้องของนักเรียนนะครับ